โอเคนะครับ ก็ต้องยังกลับมาอยู่ในช่วง Winning Special เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการยิงฟรีคลิกนะครับ ผมฟรีคลิก ใช้คำว่าคลิกกันเลยทีเดียวฟรีคลิก แต่ว่าฟรีคลิกมันยิงง่ายผมสอนครับ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูหาไม่เจอ มันอยู่ในไหนวะการ pass ไม่ใช่ shoot ไม่ใช่ดิ ฟรีคลิกฟรีคลิกฟรีคลิกอ๋อ นี่ไง set piece นี่ไงฟรีคิก pass ฟรีคิก shoot two player free kick wall defense อะไรเงี้ยเดี๋ยว มาบอกหมดเลยครับ การปุ่ม corner ได้วิธีการเปิด เอ้ยเปิดมุมก็ไม่ต้องสอนหรอก การฟรีคิกส่ง ฟรีคิกยิงดีกว่า ฟรีคิกยิง แล้วก็เดี๋ยวผมสอนทั้ง 4 อันเลยนะฟรีคิก pass มาเรียนรู้กันเลยครับ อ๋อกด อ๋อ ก็ส่ง กดทิศทางแล้วก็กด X ครับ กด X ก็คือปุ่มส่งนั่นเอง ถ้าเป็นคีย์บอร์ดก็กดปุ่ม S นั่นแหละ อันนี้ก็คือ อ๋อ เปิดแบบระยะไกลก็คือกดปุ่มเปิด หรือว่าถ้าในคีย์บอร์ดก็กดปุ่ม A ถ้าในจอยคอมก็กดเลข2 ถ้าในจอย อะไรวะ สามเหลี่ยม วงกลม X สี่เหลี่ยมก็กด วงกลมครับ นี่ครับ กดทิศทางแล้วก็กดวงกลม มันจะเปิดบอลครับ ไม่ใช่ยิงนะ อันนี้ก็คือการผ่านบอล ฟรีคิกโดยการผ่านบอล ผ่านบอลก็คือจ่ายบอลไปที่ว่างแล้วให้นักเตะวิ่งครับ กดทิศทางแล้วก็กดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ของจอยไอธรรมดา หรือว่าถ้าเป็นจอย 1 2 3 4 ก็กดเลข1 หรือว่าถ้าเป็นแบบคีย์บอร์ดเกมฟีฟ่าก็กด W ครับ W นั่นแหละ มันจะจ่ายไปหาที่ว่างครับ แล้วก็ยิง โอเค แค่นี้แหละ คราวนี้การยิงครับ ซึ่งหลายคนถามกันมากันมากเลยครับ วิธียิงยังไงพี่ ไม่ใช่ยิงแบบนี้นะ กด อันนี้ก็คือแบบ basic ครับ กดทิศทางแล้วก็ปุ่มยิงปุ่มสี่เหลี่ยมครับ ถ้าเป็นจอย 1 2 3 4 ก็กดเลข4ถ้าเป็นคีย์บอร์ดเกมฟีฟ่าก็กดปุ่ม D ครับ อันนี้ก็คือถามว่ามันคืออะไรครับ มันคือการ เขาเรียกว่าอะไรวะ การยิงฟรีคิกแบบให้ฟรีคิกให้ลูกมันย้อยอ่ะ ลูกมันย้อยลงอ่ะ กดปุ่มขึ้น กด ทิศทางขึ้นอย่างเดียวครับ ทิศทางขึ้นแล้วก็สี่เหลี่ยมครับ แล้วก็กดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม นี่ครับ จะย้อยครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ้ลูกเมื่อกี้มันคือยิงยัด เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ สอนผิดสอนผิด อันนี้คือท่าแรกครับ ยิงธรรมดา เดี๋ยวผ่านไป ผมลืม อันนี้ก็คือการยิงยัดครับ คือการยิงตรงเลย ยิงตรงกดขึ้นสี่กดขึ้นปุ่มยิง หรือว่าเลข4หรือว่าปุ่มสี่เหลี่ยม หรือว่าปุ่ม D ครับ สามเหลี่ยมก็คือปุ่มผ่านบอลนั่นแหละ ปุ่ม W ปุ่มสามเหลี่ยม หรือว่าปุ่มเลข1มันคือการยิงตุ้มไปเลย ยิงยัดไปเลยนะครับผม อันนี้คือการยิงย้อยแล้ว กดปุ่มลง กดสี่เหลี่ยมครับ แล้วก็กดปุ่ม X เฮ้ยสี่เหลี่ยมก็คือปุ่มยิงนั่นแหละที่ผมบอกปุ่ม X ปุ่ม X นี่ก็คือปุ่มส่งครับ ปุ่ม X ปุ่มเลข3หรือว่าปุ่ม S ปุ่ม S ในคีย์บอร์ด นี่ก็คือการ มีผู้เล่น2คนในฟรีคิกนะเดี๋ยวผมสอน วิธีจะทำให้นักเตะอีกคนหนึ่งมาเป็นเพื่อนเราในการยิงฟรีครับ กด L2 L2 ก็คือด้านซ้ายเหมือนเดิมครับ คุณหันไปด้านบนนะครับ ที่มันมี4ตัว L1 ก็คือเลข1ใช่ไหมแต่คราวนี้ L2 ก็คือ ถัดจากเลข1ก็คือเลข2ใช่ไหมครับปุ่มยาวๆใหญ่กว่าเลข1อ่ะคุณกดค้างครับ กด L2 ค้างครับ ผ่านครับ มันจะมีคนนี้มาครับนี่ครับเป็นตัวเชียร์อะไรไม่รู้ L1 ก็ผมบอกแล้วครับ ถัดจาก L2 เหมือนเดิม ก็กดปุ่มทิศทางกด L2 แล้วก็กดสี่เหลี่ยมก็คือปุ่มยิงครับ หรือว่าปุ่ม D หรือว่าปุ่มสี่เหลี่ยม หรือว่าเลข4ครับ คือไอ้พวกไอ้คนนั้นมันจะมายิงครับ ไอ้ตัวที่เราเรียกมาให้ยิงฟรีคิก หรือว่า อันนี้ก็คือกด L1 แล้วก็กด X ก็คือปุ่มส่ง หรือว่าปุ่ม S หรือว่าปุ่มเลข3นั่นแหละ กด L1 ก็ L1 ก็ปุ่มธรรมดาที่ผมบอกอะ ก็คือไอคนที่มันอยู่ใกล้ๆบอลมากที่สุดน่ะ มันจะส่งบอลครับ คือเปลี่ยนจุดนั่นแหละพูดง่ายๆ แค่นี้แหละครับ Wall Defense ก็คือสั่งกำแพงครับ แบบเวลาเราเสียฟรีคิกอ่ะ มันจะมีกำแพงใช่ไหมล่ะเนี่ย เวลาถ้าอยากให้กำแพงกระโดดครับ กดปุ่มยิงครับ ปุ่มสี่เหลี่ยม หรือว่าเลข4หรือว่าปุ่ม D ครับ ในฟีฟ่ากดแล้วมันจะโดดครับผม อันนี้ก็คือ อะไรวะ เขาเรียกว่าแบบ พอเขายิงแล้วใช่ไหม เราจะลงไปช่วยหลังครับ ก็คือแบบแตกกำแพงให้ลงไปช่วยหลัง ให้กดปุ่มส่งครับ ปุ่มส่งหรือว่าปุ่ม X หรือว่าเลข3หรือว่าปุ่ม S ก็คือปุ่มส่งครับ กดนี่ครับ มันจะลงไปช่วยหลังทันทีครับ อันนี้ก็คือ วิ่งไปหาคนที่ยิงฟรีคิกก็คือบีบบีบบีบ ก็คือ ไอ้เมื่อกี้คือมันวิ่งลงหลังไปช่วยประตูใช่ไหมอันนี้มันจะวิ่งไปข้างหน้าครับ ปุ่ม O ก็คือปุ่มเปิดครับ หรือว่าเปิดบอลน่ะหรือว่าเลข2หรือว่าปุ่ม O หรือว่าปุ่ม A ในคีย์บอร์ดครับ นี่ครับ มันจะวิ่งเข้าไปครับ แค่นี้นะครับ แท็กติกนิดๆหน่อยๆก็ ช่วยได้เยอะ ถ้าช่วยได้เยอะช่วยได้น้อยก็ต้องขอคอมเมนต์กันหน่อยนะครับชอบกดไลค์บวกสมัครรับข้อมูล Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับผม แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกันเมื่อชาติต้องการ